ที่จริงพระกรรมฐานนะอย่างหลวงตาเนี่ยตั้งแต่บวชมาเนี่ยเดิน จนตีนเนี่ยเท้าเนี่ยหนาหนาขึ้นหนาขึ้นเนาะ จนเหยียบน้ำไม่เข้าอ่ะ ปกติก็เดินไปตามป่าตามเขาไม่ได้เดินเข้าตลาดเหมือนทุกวันนี้นะ พระป่าสมัยก่อนเขาจะเดินที่ไม่มีคนไง เดินหลบไปเข้าป่าเข้าเขาไป เมื่อก่อนเนี่ย น้ำหนักก็น้อยมากตั้งแต่อยู่ในป่าเนาะคือไม่ค่อยได้ฉัน ไม่ได้มีของดีๆเหมือนของใส่บาตรอย่างนี้หรอก ยิ่งไปอยู่กับพวกชาวเขาเนี่ย บางทีมีข้าวเหนียวแล้วก็พริกป่นแหละเขาทำอาหารพริกป่นห่อใส่เกลือใส่กับใบตองอ่ะใส่บาตรให้ก็แค่นั้น และส่วนมากพระกรรมฐานเนี่ยจะไม่ค่อยออกมาฉันข้าว 2-3 วัน4 วัน 5 วันค่อยฉันหนหนึ่งเนาะ คืออาศัยป่าเขาเพื่อได้นั่งดูจิตดูใจตัวเองเนาะดูความคิดตัวเองนี่วิถีของพระป่าซึ่งผิดกับวิสัยของคนที่อยู่ในเมืองเนาะ กลางค่ำกลางคืนก็จะอยู่คนเดียวกับเทียนเล่มนึงอยู่อย่างเงี้ย หลายปีที่หลวงตาเข้าไปอยู่อย่างนั้นอยู่คนเดียวเนาะจนปีเมื่อ7 ปีที่แล้ว บังเอิญอยู่ๆเขาเอาโทรศัพท์มาถ่ายเนาะ มาถ่ายหลวงตา ถ่ายแล้วเขาเอาไปลง YouTube ไง นี่เขาจะหาว่าพระสิ้นคิดเนี่ยเป็นพระโซเชียล ที่จริงหลวงตาทำไม่เป็นนะ ตอนนั้นมีคนมาถ่ายแล้วเอาไปลง YouTube ปรากฏว่าลงแค่คลิป2คลิปเนี่ย ดังเลย มีคนเข้ามาด่าประมาณ 30,000 กว่าคอมเมนต์ 99% ด่าอย่างเดียวเลยพอด่าไปด่ามาเริ่มมีฝ่ายค้าน เถียงกันอยู่ทั้งวันน่ะเขาทั้งคืนในโซเชียลคอมเมนต์น่ะเกือบ 30,000 40,000 น่ะเอาไปเอามาก็เลยมีคนรู้จักพระสิ้นคิดเกิดขึ้น ทุกวันนี้ก็เลยได้ออกมาจากป่าเข้าสู่เมือง นี่เป็นเวลาประมาณ6 ปีแล้ว7 ปีแล้วเห็นไหม ออกจากป่ามาเมื่อก่อนไม่ค่อยได้พูดโดยเฉพาะพระป่าเนี่ยเขาไม่ได้เรียนหนังสือไม่ได้อ่านหนังสือครูบาอาจารย์พยายามไม่ให้อ่านเลยให้ลืม พระป่าเนี่ยจะไปลืมรู้จักไหมลืมอ่ะ แต่พวกเราเนี่ยชอบจำ มันเลยทุกข์ไง ส่วนมากมันจะจำแต่เรื่องไม่ดีนะเรื่องดีเนี่ยมันไม่ค่อยจำ สังเกตดูนะ ทำไงเราจะลืมได้ง่ายลืมให้อยู่ปัจจุบันให้ได้ไม่อยู่กับอดีตไม่อยู่กับอนาคตนี่คือวิถีชีวิตที่จะต้องไปฝึก วันนี้เป็นวันสติในงานเขาเรียกว่าวันสติเนาะการฝึกสตินี่แหละ เพื่อจะตัดกระแสแห่งอดีตหรืออนาคตให้อยู่ปัจจุบันแต่พวกเราเนี่ยคนทั่วไปเราจะอยู่ในอดีตหรือก็ไปอนาคตหรือเรียกว่า ไปสู่วันพรุ่งนี้หรือมื้อรืนนี้เราชอบวางแผนเห็นไหม ส่วนเรื่องอดีตเนี่ยพวกเราจะลืมไม่ลง เราจะทุกข์กับเพราะเราลืมไม่ได้ เราอยู่ปัจจุบันไม่ได้เราอยู่แต่อดีตและก็อยู่กับอนาคตหรือเรียกว่าคนทั่วไปเนี่ยอยู่ด้วยความหวัง ความหวังนั่นแหละคืออนาคต แต่พระพุทธเจ้าสอนให้พระเนี่ยมาฝึกเพื่อจะอยู่ยังไงให้อยู่ปัจจุบันให้ลืมอดีตให้ลืมเมื่อวานเนี้ยทำได้ไหมอย่าประมาณนี้ เพราะนั้นต้องอาศัยสติที่มีกำลังมากที่จะตัดกระแสอดีตและอนาคตคือตัดกระแสแห่งความคิดไงไม่มันคิดและลึกถึงอดีตอนาคตปรุงไปสู่อนาคต มันเป็นเรื่องยากที่มนุษย์ ที่จะไม่ให้คิดเราฝึกเพื่อจะไม่ให้คิดนะฝึกปฏิบัติธรรมเนี่ย เพราะเราทุกข์เพราะความคิดไง คิดถึงแต่เรื่องอดีตคิดถึงแต่เรื่องอนาคตอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมคิดอยู่ทั้งวันทั้งคืนจนหลับตื่นขึ้นมาก็คิดต่ออย่างเงี้ย การที่จะไม่คิดเนี่ยให้มันอยู่ปัจจุบันเฉยๆอยู่มันถึงเป็นเรื่องยากสำหรับคนนะสำหรับโลกเรียกว่าโลก การที่ไปอยู่ตรงนั้นเราได้อยู่คนเดียวไม่มีสิ่งที่มากระทบหูตาหรือจมูกเห็นไหมเราไปอยู่ในป่านั่งอยู่คนเดียวบนป่าบนเขาลึกๆอย่างเงี้ยเห็นไหม เราจะอยู่ปัจจุบันได้โดยเฉพาะกายวิเวกจิตก็จะวิเวกเราก็จะมองเห็นชัดเจนของความคิดที่มันคิดไปถึงคนนั้นคิดถึงคนนี้เห็นไหม กลางคืนมามันก็สติ จนมีกำลังเป็นมหาสตินั่นแหละเราค่อยจะรู้เรื่องพวกนี้ มันเป็นเรื่องที่บางทีพูดเรื่องธรรมะนี่ก็เหมือนพูดเรื่องนกให้ปลาฟังไงอยู่ๆเนี่ยเราทิ้งคนออกไปไปอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยในป่าลึกๆอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่สวนกระแสมาก เพราะฉะนั้นพระที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย ที่มาบิณฑบาตเนี่ยส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นทั้งหมด พวกเราจะไม่ค่อยได้สนใจเรื่องปัจจัยสิ่งของพวกนี้ พวกเราก็จะอาศัยแต่ข้าวบิณฑบาตหรือฉันเพื่อเลี้ยงชีพไปวันๆเพื่อจะได้อาศัยร่างกายนี้เข้าไปประพฤติปฏิบัติธรรมเท่านั้น เนี่ยมันเลยสวนกระแสกันมากๆ เพราะฉะนั้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระป่ากรรมฐานทั้งหลายก็จะไม่ได้พะวงกับเรื่องการขบฉันเท่าไหร่เพราะท่านฝึกมาดีแล้วฝึกมาตลอดเวลาตั้งแต่บวชตั้งแต่ออกเดินธุดงค์แล้ว7 ปีที่หลวงตาเข้ามาสู่เมืองเนาะ ได้มาพูดเรื่อง ผลงานผลที่หลวงตาปฏิบัติมาว่าเป็นอย่างไร นำสิ่งที่เราเผชิญมาจากความเป็นจริงที่เราเจอมาว่าจิตใจเราเป็นยังไงประมาณนี้ เพราะฉะนั้นการพูดถึงเรื่องตัวเองนี่แหละ ว่าตั้งแต่ออกจากบ้านทิ้งครอบครัวถึงปัจจุบันนี้เป็นเวลา10 กว่าปีแล้ว ส่วนมากจะไม่ได้พูดได้คุยกับใครเลย หลวงตาเนี่ยไม่ได้พูดมาหลายปีนะ เพราะไปอยู่คนเดียวในป่า มาพูดใหม่ๆเนี่ยพูดไม่กี่คำก็ไม่มีเสียงแล้วเพราะมันไม่ได้พูดมานานเพราะชอบไปอยู่คนเดียว เพราะว่าการปฏิบัตินี้ต้องละเอียด ไม่ว่ากรรมทางวจีกรรมกายกรรมมโนกรรมเนี่ยต้องระมัดระวังละเอียดมากในศีลสมาธิปัญญาเพื่อเจริญศีลสมาธิปัญญาหรือไตรสิกขาให้เจริญขึ้นเนาะ มาวันนี้หลวงตาก็ได้มาเห็นพวกเราที่มีศรัทธามาทำบุญให้ ระลึกถึงในหลวงพ่อหลวงของพวกเราและหลวงตาพระสิ้นคิดหลวงตาสินทรัพย์ก็ได้มาบิณฑบาตมีส่วนร่วมอาจจะเก้ๆกังๆบางคนเนี่ยมีคนหลายคนเนาะ ว่าทำไมหลวงตาต้องใส่รองเท้าบิณฑบาต หลวงตาเนี่ยที่ใส่รองเท้าบิณฑบาตคือหลวงตาเนี่ยเท้าเป็นเชื้อรา ทีนี้หมอเขาห้ามเหยียบดิน รักษาอยู่เนี้ย ไม่ให้เหยียบดินเป็นอะไรก็ไม่รู้มันกินเล็บกินอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยกำลังรักษาอยู่เนาะคนก็จะถามและบางคนก็ถามพระอะไรว่าสูบบุหรี่ ใช่หลวงตาเป็นคนติดบุหรี่เมื่อก่อนหลวงตาเป็นโยมหลวงตาก็ไม่สูบนะ หลวงตาเนี่ยไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ตอนเป็นโยม ทำไมถึงทนได้เพราะตอนนั้นอยู่กับภรรยาภรรยาไม่ให้สูบเราจะเป็นคนที่เป็นผัวที่กตัญญูไง ฟังคำภรรยา ภรรยาไม่ชอบก็เลยไม่สูบ พอเราออกมาจากบ้านทิ้งมาไปอยู่คนเดียวไปอยู่ป่าเขาลำเนาไพรบางทีเราก็เลยสูบยาเส้นเมื่อก่อนมีโยมเอามาถวายก็เลยติดยา ติดมานานแล้วล่ะ บางคนว่าทำไมพระต้องสูบบุหรี่ หลวงตาก็เลยว่ากูลองต้มกินแล้วมันไม่ work ว่างั้นเถอะกูก็เลยสูบว่างั้นเนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็คิดไปสารพัดสารเพ ไม่เป็นไรหรอกนะ ว่าบอกว่าเป็นมะเร็งปอดคนไม่สูบมันก็ตายก่อนกูไปเยอะแยะอยู่เนาะจริงไหม ตัวใครตัวมันเนาะเกิดมายังไงก็ต้องตายอยู่ดีเนาะแต่ก่อนจะตายต้องมีคุณงามความดีประพฤติปฏิบัติในทางที่ดีทำความดีเพื่อตัวเองเพื่อคนอื่นเพื่อแผ่นดินเพื่อประเทศชาติเราเนาะ หลวงตาเนี่ยตั้งแต่เป็นโยมก็ไม่เคยทำความชั่วนะ หลวงตาก็เป็นเหมือนพวกเราเนี่ยแหละชอบใส่บาตรชอบทาน ชอบปฏิบัติธรรมทั้งครอบครัวนะ ตั้งแต่ไม่บวชแล้วผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลายเนี่ยย่อมไม่ประพฤติถึงความชั่ว ละเว้นออกจากความชั่วเราก็สร้างแต่กุศลกรรมไม่จำเป็นต้องมาบวชหรอกถ้ามีเจตนาที่เป็นกุศลแล้วถือว่ามันเป็นกิจของเราเป็นหน้าที่ของเราที่ทำความดีทำกุศลให้เจริญขึ้นเจริญขึ้นเหมือนพวกเรามาทำวันนี้ก็ได้สถานที่คือเมืองโบราณเป็นตัวเชื่อมต่อตัวเชื่อมระหว่างพระหรือเรียกว่าทำเชิดชูศาสนาขึ้นมา หลวงตาก็อนุโมทนากับ ผู้บริหารเมืองโบราณเนาะได้มีกิจกรรมดีๆเหมือนวันที่28เห็นไหม โอ้คนเยอะมากนะ คนเยอะมากที่พวกเรามารวมน้ำใจกันวันนั้นหลวงตาหาเงินสร้างถนนได้เลยนะ นี่ก็ยังโทษกูอยู่เนี่ยว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์ หาเงินไปให้ทหารว่างั้นที่จริงเนี่ยหลวงตาพูดอยู่ตรงนี้อยู่ตลอดว่าทหารเขาไม่ได้มาขอหลวงตานะทหารเขาแค่เอาเขาเป็นลูกศิษย์เขาเอางานมาให้ดูว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันเละมากเลยนะเขาอยากเอาลูกลังหลวงตาก็เลยบริจาคปัจจัย ไปทำลูกลังมาก่อนแล้วทำถนนมาหลายสายแล้ว ทีนี้ ถนนมันอ่ะ13 กิโลกว่าหลวงตาว่ามันเละมากเอาอย่างนี้ไหมเทคอนกรีตเลย เวลารถทหารวิ่งไปยังติดเลยแล้วรถ เวลาขนอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะเข้าไปได้ยังไงรถถังก็เข้าไปไม่ได้รถถังก็ติดหล่มคิดดูสิ เขาก็เลยว่าเอาแค่ลูกลังก็ได้เขาไม่มีงบหลวงตาว่าเอาอย่างงี้กูเนี่ยตั้งงบให้พวกมึงเลย15 ล้าน ทั้งที่ไม่มีเงินนะตอนนั้นคือใจใหญ่มาก จนลูกศิษย์ลูกหาผู้ใกล้ชิดว่าไม่มีตังค์หลวงตายังไปรับปากเขาอย่างเงี้ย เราเชื่อในพลังแห่งคนไทยที่รักชาติวันที่28หลวงตาก็เลยประกาศระดมทุนเชื่อไหมวันเดียวเนี่ยได้ตั้ง12 ล้านกว่า วันที่สองเงียบกริบ เขานึกว่ากูทะลุ12 ล้านแล้วคงเต็มแล้วมั้งว่างั้นก็เลยไม่มีใครโอนมาเลยอย่างเงี้ยจนต้องมาบอกว่ากูยังไม่พอนะเว้ย บางคนบอกข้ามช็อตไป ถ้าเงินมันเหลือไปเนี่ยทำถนนถึงพนมเปญเลยนะเขาว่า กูบอกเอาให้มันพอซะก่อน <laughs> แหมคิดไปไกลว่าถ้ามันเหลืออย่างเงี้ยมึงถามกูหรือเปล่าว่ามันเต็มหรือยังมันพอหรือยังว่างั้นเนาะก็เลยมีเพื่อนๆโอนมาให้พอครบ3 วันพอดีตอนบ่ายๆมาหลวงตาก็เลยว่าพอแล้วปิดรับก็เลย วันที่8มั้งมอบเสร็จแล้วนะมอบแล้วนะ ไม่เหลือสักบาทเลย มอบให้ทหารไปแล้วเนาะ นี่เห็นไหมเป็นภาระหน้าที่ของพวกเราร่วมกันหลวงตาก็แค่เป็นสะพานบุญเป็นสื่อสะพานให้พวกเราแค่เท่านั้นนะเนาะไม่มีอะไรเนาะ แล้วเราจะถึงเวลาให้อาหารพระยังเนี่ย ฮะ หิวแล้วนะ คนไม่รู้มันเคยถามหลวงตาไงหลวงตาถึงเวลาให้อาหารพระหรือยังมันว่าไง เนาะ เอามาเลยมาเลย เนาะ